ถึงไหม ถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส กลับมา ยิง สองประตูต่อสามครับ อือหือเหลือทด เซดอฟ ตูม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ อื้อหือสุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัด ซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel GAME ARAI สวัสดีครับมาพบกับผม GAME ARAI นี่ก็ อยู่ลีกดิวิชั่นสามนะ นี่แมตช์แรกเลยครับ ของซีซั่นนี้ นี่ วันนี้เอาโดเมสซี่หน่อย คู่กันเพราะสัญญาจะหมดแล้วนะ เหลือแค่วันเดียวเอง เอาดูไม่ได้เหรอ เออโดจะหมดสัญญาแล้ว เอามาเล่นหน่อย โดซีครับคู่หูบัลลังดอร์ ดูคู่แข่งกัน สี่หนึ่งสองสามนะ ไปหน้าเป้าครับ ของเราเป็นกายาลี่นะ สี่สามหนึ่งสอง เขาอะไรญี่ปุ่นเหรอวะทีมญี่ปุ่นเหรอ อืม แดนพระอาทิตย์อุไรครับ เมสซี่ไม่ฟิตปะ บูตีฟิตอีก เออใครดี บูตีเขาลงครึ่งหลังครับ กองกลางผมไม่ฟิตเลยนะ มีแค่ฟิตเลย มีฟิตคนเดียวครับจิลเบโตซินวา กองหลังก็ไม่มีใครมานะ ไม่ได้เอาใครมาสำรองเลย ลิเบอรี่ก็ได้มั้ง เอาลิเบอรี่ก่อนก็ได้ มา ลุย
So without question, it is one of the most awaited, most anticipated go forward to achieve those ambitions.
อ่ามาแล้ว ครับ ลุยเราเริ่มเคลียร์ก่อนครับเมสซี่
That is the nature of our fascinatingly competitive game.
สายไปเว ล่าไอ้ไม่ใช่กองเดล่า
And expectations are rising and decibel levels are rising.
เฮ้ย ยิงเลยเหรอเมสซี่
The noise is quite something.
เอ้ยโอ้โห ยิงไม่ได้ครับ
You can feel what football means to the people in this part of the world.
โอ้ย เปโล เปโล
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
เฮ้ย แข่งโป๊กแล้วว่ะ
Hernandez. Steaming on goalwards.
โอเค ผิวจัดแล้ว นะเขา
It's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side,
ไปยังไงโหเล่นไม่ได้ว่ะ
dogged defence on the other.
เนต้า เตะโด่งขึ้นมา ฮึบ เอโร่ตัวเล็กมันมงถึงได้ไงวะ อืม
Yeah, they were looking for a counter-attack.
อืมออกมา โอ้โห ชนเขาอีก จะขึ้นเปโลฝั่งเดียวเลยไง
Piero.
ไอ้รูปตำแหน่งวะ
And it's Messi.
โอเค
Japan couldn't do a whole lot with it there. They could do with more sharpness in their passing.
อืมติดอีก
Del Piero.
เดี๋ยวเปโล
He's got away. Now it's Rodrigo.
ฮึบ โอเค
It's loose and there's a race for the ball.
เร็วโอเค เออ
And now the breakaway.
เมสซี่ ต่อ
Messi.
ลิเบอรี่โอ้โห
Good read, needed to be.
ลิเบอรี่ยิงไม่ได้ครับ
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
เมื่อกี้ โอเคเวล่า อื มโดนดักว่ะ ไม่ถึงอ่ามีคนซ้อนครับบาริซี่ซ้อน ทัน
Pass isn't the best. It's an inviting looking ball, that.
อืมไปกองเดล่า
Vieira.
เมสซี่ เอลิเบอรี่นี่ว่า
Aims beyond the defence. Oh, good read.
โอ้เล่นไม่ได้ครับ ลิเบอรี่ โอเคยังไม่ ได้
That's put paid to a promising move.
โอ้ขึ้นเขาอีกโอเคกองเดล่า
He steps in, and that's the end of that.
โอ้ติดโมดิตว่ะ
Now it's Del Piero. Messi. Rodrigo.
โรดิโก้ยังไงเปิด
Played in by Rodrigo.
โอเคไปเลยครับลิเบอ รี่
They need to play this quicker in transitions like this.
เออคริสเตียโนโรนัลโด
Great ball if he can get there. He's left his man.
อืมโดไม่ได้ว่ะเออยังได้อยู่นะเมส ซี่โอ้ไม่ผ่าน
Uh, that's been intercepted, and it's gone back to the keeper.
โอ้ยขึ้นหลังเลยวะ
Martinez punts it upfield.
อืมโอเคจิเบโต
And it's Messi. Now it's Cambiasso.
โดไปโอ้โห
Well seen.
ฮึบ
Saw that coming.
ได้ไหม โอเคปุ โย
Well, that's well seen too. And that interception was
เมสซี่ฮึบไม่ถึงว่าเมสซี่ตัวเล็กไปหน่อยครับต้องกินนมเพิ่ม
most necessary. Rodrigo. No, that's been intercepted.
เฮ้ยมีตังค์ไม่ต้องไปกินแล้วนมอ่ะต่อกระดูกเลย
Shifted upfield. Now it's Messi.
รวยแล้วครับนมไม่กินแล้วถูกไป เดี๋ยวเมสซี่ไปต่อกระดูกเลย
And the half-time whistle goes. As if we needed reminding, no easy games at this level, and that is proven here.
จบแมตช์นี้กัน ต่อ ไปต่อกระดูกขาครับ
Neither side any further forward from where they were forty-five minutes ago, but it is far from lethargic, far from slow, highly engaging, but goalless.
สักสามสิบเซน พอ ลิเบอรี่หมดว่ะ ก็ยังไม่หมดนี่ว่ะ กูตีด้วยครับ
Reflections on the first half?
super sub
It's been a pretty...
No further forward. The score here, still nil nil.
Is
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
เฮ้ยไม่ถึงกองเดล่า
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
อาโน เปิดมงว่าอาโน
Hopefully they've been saved.
โอ้โห
Climbs up big!
ดีไม่เข้าครับเอ็มบัปเป้มงข้ามคานออกไป
Slashing delivery, just didn't do enough with it.
That definitely had the element of surprise to it.
อาโนไม่เปิดมงไงเปิดแม่นไงอาโน
Clearly came in when no one was expecting it, and
โยนเฮโดครับ
it was drilled.
คาซิยัสคาซิยัสนี่เก่งมากนะชอบมากเลยค่าพลังร้อยหนึ่งเองเอ้า
Well, that tackle was certainly sturdy.
เคยยังได้อยู่นะจิเบโต
Gilberto Silva tries making a foray down the right.
อ้าวชิบหายแล้วครับ
Japan couldn't really be more watertight in midfield. Not a trickle was getting through.
Neither of these two want to come off second best. Shots up, chance!
เอ้ยโอเคคาซิยัส
Oh, it's come loose.
สุดยอดจริง
He's trying his best to keep it in play here.
ยอดอยู่แล้วคาซิยัส ผมอะ ค่า พลังเยอะว่ะ
Yeah, that does look a foul.
ไอ้น้อยว่ะไอ้ปีเตอร์เช็คนะแต่ปีเตอร์เช็คโคตร
Referee's given a free kick.
Well, not the best way to deal with it, but the, the old threat of pace clearly made him feel a tad uncomfortable.
อ่อนเลยนะ โอ เคครับเสียฟาวไปครับ
Now, there are plenty in the middle waiting for this. There's not much doubt that this will be played into the penalty area.
Oh, that was one big no-no when you've got a queue formed in the box.
เอ อกำลังจะ เคลียร์เลย เตะลงมา เมส ซี่
Now it's Messi. Vieira.
ไป เมสซี่
Passing is crisp and
The
โอ้โหเล่น
sharp.
attendance for this match was seventy-one thousand
ไม่ได้ว่ะ เมสซี่กับโรนัลโดผมเงียบมากเลย
Marquinhos.
ninety-eight.
Forwards and with intent.
โอ เค กูตี
They've got to make this nice and quick.
ไปฝั่งนู้นเออไม่ถึงเมสซี่
Hernandez kept his eye on it, and he's there.
โอเค จูเบโต้ฮึบ
Gilberto Silva. Oh, good read.
โอ้โหเมสซี่เล่นไม่ได้ โอเคจูเบโต้
Szoboszlai.
ฮึบฟิตด้วยจูเบโต้เมสซี่
Now it's Messi.
เออ กูตีโอ้โหไม่
Guti.
น่าดึงกลับเลย
That's good pressure, closed him down quickly.
คริสเตียโนโรนัลโด
Chance to shoot now, and the shot!
ยิง หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคริสเตียโนโรนัลโด
Hits the net! And that is the goal we've all been yearning for.
โอ้โห จับแล้วพลิกอย่างสวยครับ กดเสียบเสาไกลไปครับตรงตะข่ายเลย มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
กายาลีขึ้นนำ ทีมชาติญี่ปุ่นครับ
The finish was actually bang on too.
ได้ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโด
After seventy minutes is number twenty, Cristiano Ronaldo.
Deadlock broken. It's one nil.
อ้าวจูเบโต
Look, you can't deny that it's a blow, but this game is far from unsalvageable.
กูตี โอ้โหไม่น่า
He's found a way through.
สตันนิ่งเลยว่ะ
Well, he got rid because he was under pressure.
จริงๆจะปั่นแหละใจจริงจะปั่นนะแก
It's a pretty loose pass.
เอาคืนก่อนครับ เอาไม่ไล่เหรอ มา ฮึบติดว่ะ
Well seen, saw that coming.
หาละ
Messi,
เมสซี่
this is promising.
ฮึบโอเคบล็อกทันครับปูโย
There's the hit! It's run loose, who's going to get there?
จูเบโต
Japan really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need.
เข้ากลาง อ้าวชิบหายละมาเป้บล็อกก่อนโอเค
Oh, the ball's come loose here. Now it's it's bounced out!
โอ้ โห คาซิยาส อันตรายว่ะ
Japan simply cannot let their heads drop.
เคลียร์ก่อน โดถึงไหม
They need their big characters now to keep them going.
โดไม่ถึงครับ ฮึบโอเคปุโย
Now it's Szoboszlai.
ไป สวนดิ
Well, there's plenty to like about this approach.
กุตี
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
ฮึบโอ้โหไม่ถึง เมสซี่โดต้องออกนะ โอเคไปจูเบโต กุตี โอ้ยอีกที <laughs> โอ้โหโดไม่ยิงวะ
And that is certainly not what he had in mind.
โอ้โหบูตีนี่มันสุดยอดนะ super sub ผมชอบมากเลย เดี๋ยวเจอไอ้ตัวนี้โอ้โหหน้าต้องเปลี่ยนคู่เลยวะต่อยคอฟครับเอโต้นี่จี๊ดจี๊ดทั้งนั้นเลยแต่ของฝั่งนี้
Number twenty.
มาครับเปลี่ยนตัว ละ
So, time for changes on both sides, actually.
คริสเตีย โนโรนัลโด กดไปหนึ่งลูกนะโดอุ้ยฮาแลนด์มาวะ
On the field, number eight.
ภาพภาพ
Short changes him with that pass. Not too much more here than seeing out
Substitution. There will be three minutes
โอเคชูเบโต
time, and time is
time.
ตีมาเว ลา
very nearly seen out.
เอโตวิ่งดิครับ
Can he get away here?
แตะเข้าใน โอ้ยยิงไม่ได้อ้าวหมดเวลาการ แข่งขันครับ
And that's it.
โอเค
What a game.
กายาลีก็เปิด บ้านชนะ
End to end, it flew by, and in the end, it all came down to just the odd goal.
เจแปนไป ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครับได้ประตูจากคริสเตียโนโรนัลโด เมสซี่ยังไม่ยิงเลยลูกซอ
Yeah, it was never a match that was going to blow us all away, Peter.
บอลเยอะกว่านะเรา เดี๋ยวกัดจบน้อยครับ ต่อแมตช์ที่สองครับไปมาแล้วครับฟิตหรือเปล่าโดไม่ฟิตว่ะดูดาบิดปิยานะเอาลงมากชาบีก็น่าเอาลงลงเลยดีกว่าอ่ะอ่ะนี่แหละแล้วก็ชาบี้กับชาบี้เลยเอาไปกินซีมเอฟครับตรงนี้ได้นะอลอนโซกับต้องคู่หูโดซี่ดิไปลงไปก่อนสี่หนึ่งสองสามครับแผนเดินเป็นนูนเยสหน้าเป้านะอุ้ยไอ้นี่เกาหลีว่ะเมื่อกี้เจอญี่ปุ่นอันนี้เจอเกาหลีครับเกาหลีเสื้อแดงไปผมเสื้อลายครับไปลุย
Well, hello, welcome one and all. It's a pleasure to have you with us as juices are flowing.
ยิง อ๋อเกมนี้ก็เกาหลีมาเยือนเหมือนกันนี่ ว่า
This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world.
เตะในบ้านสอง ครั้งครับ โดเลย ไปไม่ได้ว่ะโดใจร้อนไม่หน่อย
No decibel spared in this collective chorus.
โอเคดูเบโต้
If you're just joining us, we are already underway. De Bruyne. And it's played forward.
ฮึบโอเคเมสซี่ไปฝั่งนู้น
Mbappe really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
อลอนโซ อลอนโซ เอ้ยอลอนโซ มันจะพิ้วไปแล้วอลอนโซโอ้โหถ้าไปได้นี่สุดจัดเลยนะ
Ah, he's had it taken off him.
กลางรับนะ
Xabi Alonso unable to make it happen for all his good intentions.
แต่มาเล่นเป็น ตำแหน่ง กองกลางครับ เฮ้ย เฮ้ย
And it's Zico.
เฮ้ย
Well, we expected better, and so did he.
จ่ายบอล เบาเบาเออ
Not the most accurate pass.
อ้าวอะไรวะ เอาหลุดตำแหน่งปุโย
Mbappe.
โอ้โหนุนเยสยิงได้ไงวะ
Nunez! Good effort first time.
เก่งจริงในเกมอะ
Well, that was inventive and speculative, but the thought process was a little slicker than the attempt.
ของ จริงเอาได้อย่างงี้มั้งดิ โยนเฮโดมงเลยครับ ของจริงยิงชนเสายิงอะไรนะ
Candela driving on and making good progress.
คริสเตียโนโรนัลโด
That's a... And the finish!
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคริสเตียโนโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น จัดอีกแล้ว
Goal beyond special, however it came.
โอ้วิ่งอย่างเฟี้ยวครับอุ้ยลืมเปลี่ยนเบอร์เสื้อให้
four hundred not out.
ทีนี้ใส่เบอร์เจ็ดเลยโห ซี อาร์ เซเว่น อ่ะ
Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in, in utter confusion.
โหแทงมาอย่างเถื่อนครับชาบี้อ ลอนโซ่ ไอ้กองเดล่านี่ว่ะแทงเออแต่กองกลางผมตัวแทงนะ ชาบี้อลอนโซ่ครับแล้วก็ชาบี้เฮนเดสครับ สองฝั่งแล้วตัวแทงอ่ะแทงบอลโหดทั้งนั้น
Deadlock broken. It's one nil.
โอเคชา บี้ เฮนเดส
Yeah, and just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip.
แทงอีก แล้ว ไปเด้ ไปเด้ไปเด้โอ้โหจะตัดเขาดื้อๆนะ
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
โอเค โด
Crowd appreciates good football all round there.
โอ้ยยิงไม่ได้ว่ะ
Uh, that appeared to be an inevitable outcome.
ฮึบไม่ถึง
Too much traffic.
โอเค ไม่ถึงเมสซี่ครับ
That's been cut out, well played. Over to the left.
โอเคครับชาบี้
Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
โด ไปโอ้โหไม่ถึง
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't.
ฮึบ
They can revisit that further on.
ฮึบ
Couldn't quite squeeze that one through.
โอเค ไมคอน มาชาบี้
Xavi. Well seen, saw that coming.
เฮ้ย โอ้โหเมสซี่
Ups for safety.
ฮึบอ้าวโดตับได้ครับไป กระชาก
A lot of space here, a real opportunity.
กระชาก
Nice bit of trickery.
เอ้ยโอ้โห
Ronaldo couldn't quite force his way through this time, but
เอ้าโด หลอน โยนขึ้นมาเลยครับ
boy, he had a go at it.
ซิโก้โอ้โหโดน
Yeah, definitely not much wrong with what he tried, all things considered.
ชิงหม่งไม่ได้ครับซิโก้
The defence were just well prepared for what was coming.
เปิดโมงฮึบ
Aimed in towards the centre.
เออ ผ่าละ
Good spot, he's seen the run.
เคลียร์ เออ
Oh, well played.
โดถึงไหม โดถึงครับ
Cleared without complication.
ไปโอ้โหไม่ผ่าน
Forwards and with intent.
ฮึบโอเคโอเคจิเบโต้ไปฝั่งนู้น
Could move up a gear here. Now it's Cristiano Ronaldo.
อืมไม่ถึง
Robertson kept aware,
จิเบโต้ ลงด้วยจิเบ โต้
and it is reclaimed easily.
โอ้โหนูนเยสโอ้โหโคตรเก่งเลยนูนเยส
Interesting. They've done it!
เราตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับได้
A goal at a really telling moment.
ประตูจากนูนเยสครับ เกาหลีใต้โอ้เก่งที่บ้าเลยนูนเยสในเกม อ่ะ
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
โอ้โห สุดจัดครับ
A very tasty combination.
ยังยิงได้นะดูดิ
The goal
โอ้แทงหลุดเลยผม
Korea
บุกไปบุกบุกขึ้นไปหน่อย
after forty-four minutes is
เข้าสองนะโอ้โหหลุดตำแหน่งเลย
number twenty-three.
South Korea grab the equaliser and we're all square.
Two added minutes has been indicated.
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show, it could go either way.
เออ อุ้ยโด โห โดเกี่ยวบอลไม่ติดครับโหบอลมาเข้าทางนะเมื่อกี้
There is the half-time whistle. A pretty decent watch this, and each side has contributed in equal part.
แต่จับบอลไม่ติด ครับ หลุดออกหลังเอ้ยหลุดไปเข้าถึง มือโกเลย
Couple of very good goals for the...
อ่ามาต่อครึ่ง เวลาหลังครับ
So both teams heading off for the break. An interesting game has brewed up here, hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
ครึ่งแรกเสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ โดอีกแล้ว ครับ
But the score at half-time is one.
ปั่นของโกอุ้ยเมสซี่คนละลูกโดซี่ครับเลียวเนลเมสซี
There we go, and it couldn't be much better.
่โอ้ยสุด จัดครับ
He was born for the glory he's just managed.
สามมา โอ้ถ้ายิงออกก็จี้แล้วนะ
The apple on top of the tree.
เมสซี่
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
เก่งเหมือนกันเมื่อกี้กลัว กลัวหลุดกรอบเหมือน กัน
Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but the keeper should have done a lot better.
เป็น ชาบี้แทงให้โดครับ โดยิงติด เซฟครับ
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
เฮ้ยได้ปะวะไม่ใช่โดนกอง ออกนะ
And they've got a throw.
หรือออกไปก่อนโอเคเบโต
Gilberto Silva.
เบโตอ้าวส่งให้เขาเฉย เลย
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
อึ๊บโอเค โดวิ่ง เฮ้ยโห
De Jong. Robertson.
เดี๋ยวยองไปยืนหลังเหรอวะโอเคชาบี้อ้าวเสียทุ่ม ว่ะโอ้
It's a throw in. Gundogan.
ฮึบโอเค
And that interception was most necessary.
เดโนโรนโด เมสซี่อืมไม่ถึงอ๋อคืนหลังไปเลยครับขึ้นโกไป
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
โด โอ้โหเสร็จ กุนโดกันว่ะโด
Moved forward and quickly so. Robertson.
อืม
Oh, good read.
ข้ามมาโด
Ronaldo is onto it in a flash.
พักบอลมา
And he's had it nicked away. And it's Zico.
โด
Now it's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโด โรนัลโด
And he's onside.
โรนัลโดโอ้โหยิงไม่ได้
Casillas clears.
อ้าวโดอยู่ครับเมสซี่
Zico. And here's Messi.
ไม่ถึงโด
And it's Gundogan.
อึ๊บโอเคชาบี้เมสซี่
Messi. Cristiano Ronaldo.
ไม่ถึงโดอีกแล้ว ฮึบ
And it's Xavi.
ชาบี้แทง
Threads one in.
เตโนโรนัลโดโอ้โหลูกกรอบ
Great build-up.
โอ้ยโด
It all deserved a better ending.
โอ้เสียดายมากครับลูก นี้
Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast.
โอ้โหไม่งั้น ขาดเลยเนี่ย หรือว่าโดเหนื่อยวะ
Well timed, excellent interception.
เคลียร์
South Korea really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need.
ชาบี้ โอ้โหเบล ลิงแฮมตัวใหญ่เลย โอเคชาบี้เฮนเดสไมคอนซิโก้
Now the counter.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
คริสเตียโนโรนัลโด พลิกมาโอ้โห ไม่ได้ครับ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
อืมโอเคเมสซี่ซิโก้
It's a decent chance to counter-attack.
ใครวิ่ง ใครวิ่งนะชาบี้ยิงเป็น
That's a nicely measured pass.
เหรอชาบี้ ส่งด้วยไม่ต้องยิง หรอกโอ้โห
He's dealt with that really well.
ต้องเปลี่ยนโดออกแล้วครับโดเหนื่อย
It's all a little bit desperate, but it's got the job done.
Yeah, they, they showed a vulnerability until the move was stifled.
ฮึบ
That'll have stirred a little concern.
ฮึบ ฮึบฮึบอ้าวซิโก้
Zico.
โอ้โหทำไมแทงอย่างนี้วะ
Hakimi calmly anticipates.
โก้
Gundogan.
Two added minutes has been indicated.
โอเค
And that's been intercepted.
อุ้ยเบลลิงแฮมดักดีว่ะ
And he skips past his man. Mbappe.
โอเคครับคาซิยัสเอาอยู่เตะโด่งขึ้นมาเลยครับโอเคครับ ก็
And that's it.
หมดเวลาการแข่งขันครับ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
กายาลีก็เปิด บ้านเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ
Just one between them. Cristiano Ronaldo picking up the man of the match award, and no surprise there.
โดหนึ่งประตูเมสซี่หนึ่ง ประตูครับ โอเคครับมัน
Your final thoughts, Jim?
จะหมดสัญญาแล้วไงโดเหลือแค่วันเดียวเนี่ยต่อมาสิบวันเอฟต่อ เอฟ อี พี โดเปซี่อ่ะโอเคครับสรุปคะแนนเลยกับเตะไปสองเกมชนะสองเกมนะครับชนะญี่ปุ่นหนึ่งศูนย์ชนะเกาหลีเหนือเอเกาหลีใต้สองประตูต่อหนึ่งครับโอเคกับมีหกแต้มยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ